สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ชาว FC Online ทุกคนนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม TGhostz นะครับผม วันนี้ก็รีวิวฟูลทีมงบประหยัดเหมือนเดิมนะครับ ก็ก่อนจะไปรับชมนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตาม แล้วก็มาพูดคุยคอมเมนต์กันได้นะครับ วันนี้ก็เป็นคิวของโรม่านะครับ สำหรับทีมนี้ก็เป็นทีมที่คนไม่ค่อยเล่นเนาะผมสังเกตแล้ว คนเล่นน้อยมาก แต่ผมจับมาก็เล่นได้นะเล่นมันอยู่ โอเค เรามาแนะนำมันก่อนเลย เริ่มที่กองหน้า แผนผมก็ใช้เป็น สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง นะครับ ผมจัดเองนะ อืม ใช้เป็นหน้าคู่นะครับ หน้าคู่ของผมก็จะใช้เป็น เอดินเซโก้บวกแปด บี ซี ซี นะครับ ตัวนี้ตัวแบกเลย ดู stat ทุกคน ยืนตำแหน่ง หนึ่งร้อยสี่สิบอะ แล้วแข่งโป๊กตัวเนี้ย จบสกอร์ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า คืองบประหยัดเนี่ย ตัวนี้แบบโคตรโหดอะ โหม่ง หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด สมดุล หนึ่งร้อยสามสิบห้า อ่ะ ดูเอา แข็งแกร่งอีก หนึ่งร้อยสามสิบห้า ทุกคน โคตรดี แล้วถนัดสองเท้าด้วยนะประเด็นอะ skill แต่ว่า skill เขามีแค่นี้นะ เราค่อยไปใส่โค้ดเอา แล้วแต่เราจะเล่น ของผมก็ใส่แบบ สายแข็งเลยอะ เบียดจากด้านหลังอะ เออ ส่วนหน้าอีกตัวนะครับ เป็นเซดูดอมเบียเนาะ ผมก็เพิ่งรู้จักเนี่ยแหละ พอผมมาทำฟูลทีมผมก็เพิ่งรู้จักตัวนี้ ตัวนี้ บางไปหน่อย แต่เล่นได้ไหมก็พอเล่นได้ เหมือนเป็นตัวมาวิ่งหลอกอะ เอามาเป็นหลอกหน้าหลอกให้ อ่า เซ เซโก้ยิงนะครับ อืม ตัวนี้ก็ บางเนาะ แต่ว่าเร็วไหมก็ใช้ได้อยู่ แต่ว่าบางไปหน่อยนะครับ skill ของเขาก็ เอาไว้เลี้ยงอะ เนี่ยเลี้ยงแล้วก็ยิงโค้งยิงปั่นอะไร เนาะ โอเค หน้าเป้าผมก็ใช้สองตัวนี้ครับ ราคาสองตัวหน้าเป้า อยู่ที่ สี่แสนเท่านั้นเอง สำหรับ เอ่อ เอดินเซโก้เนี่ยคุ้มมากสำหรับราคานี้นะ พี ซี ซี นะ โอเคไปกันต่อ สำหรับกลางรุกผมใช้เป็นเปาโล ดิบาร่า พี วี ที วี นะครับ รู้อยู่แล้วตัวเนี้ยเข้ามือ skill คือ หก อย่าง ครบเลยสำหรับกองหน้า เออขออภัยครับสำหรับกลางรุกนะครับ อืม เลี้ยงบอลดูเหมือนจะไม่ค่อยคล่องนะ แต่ว่าพอเล่นจริงๆอ่ะ คล่อง คล่องตัวมาก แข็งด้วย เหลี่ยมบอลดี ความเร็วถือว่าก็ไม่ได้เร็วมากเนาะ แต่ว่ายิงไกลกับปั่นนอกกรอบเนี่ย ผมลองเล่นดูเนี่ย มันเวอร์จริงๆเลยตัวเนี้ย ผมแนะนำมากเลยตัวเนี้ย ใครอยากลองเล่นนะ ราคาเขาอยู่ที่แค่ประมาณ สองแสน เอง อืม stat ก็ไม่น่าเกลียดเลยนะราคาเนี้ย ตัวนี้ก็เป็นตัวแบกอีกตัวนึงนะครับสำหรับทีมโรม่านะ อืม โอเค ต่อไปเป็น กองกลางสองตัวนะครับ ผมใช้เป็น <coughs> เอ่อ ฮุสเซน อาร์ อาร์ กับ เรเนโต ซานเชสนะครับ สำหรับ อาร์ ยู อาร์ ถ้าผมอ่านผิดก็ขออภัยนะ อาร์ ยู อาร์ หรือเปล่า มันช้าไปหน่อยนะสำหรับตัวนี้ ผมว่าจับไปเล่นกลางรับน่าจะดีกว่านะ เพราะว่าช้าไปหน่อยนะครับ คือกลางสองตัวเนี้ยผมเอาไว้ตัดเกมโดยเฉพาะเลยไม่ได้ค่อยไปบุกเท่าไหร่ แค่แบบเก็บบอลให้ได้แล้วก็ส่งไปหน้าแค่นั้นเลยแค่นั้นเลย จริงๆแค่นั้นจริงๆ แต่ยิงไกลได้ไหมยิงได้อยู่นะ อาร์ โอ อาร์ ยิงได้ ส่วนซานเชสอืม คือผมเอามาใส่ให้มันเป็นสิบเอ็ดตัวดีกว่า stat มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ผมแบบถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้ครับ แต่ว่า stat เขาไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะอืม แต่ก็มาใส่ full team มันก็เล่นได้อยู่ ส่วนนิสัย อาร์ โอ อาร์ ก็คือครบเลย แต่ช้าไปหน่อย เสียแค่ช้าอย่างเดียวที่เหลือโอเคแล้ว ส่วนซานเชสเนี่ย ยิงไกลได้ดีเนี่ย ผมไม่ค่อยได้เอามายิงไกลนะ เพราะว่าดูจากลักษณะท่าทางที่เล่นอ่ะ มันแบบมัน มันไม่ค่อยเข้ามือไงไม่รู้ แต่ว่าสงสัยปีอาจจะเก่าไปหน่อยก็ได้นะครับ มันก็เลยยิงไกลไม่ค่อยโหดแล้วมั้ง ผมคิดเอาเองเนาะ ถ้าผิดก็ขออภัยนะครับ ส่วนสองตัวนี้รวมก็แค่ สองแสนห้าหมื่น โดยประมาณนะครับ ส่วนกลางรับ ใช้ตัวนี้เลย ตัวทีเด็ดเลยตัวเนี้ย กัวดิโอ เอ็มมานูเอล บอริส โกเน่นะครับ กลางรับวัย ยี่สิบสี่ ปีนะ ผมชอบมากตัวเนี้ย ความเร็ว หนึ่งร้อยสามสิบหกอะ สปีดต้นอะ ดูดิ ความเร็ว หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ยิงไกลก็ใช้ได้ ไม่ได้ดีขนาดนั้น แต่ก็ใช้ได้ ส่งสั้น หนึ่งร้อยสามสิบเก้า เลี้ยงบอล หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด เนี่ยที่ผมชอบเนี่ย ผมชอบกลางรับที่มันเลี้ยงบอลดีๆเนี่ย ชอบมาก พลิ้วอะ ตัวเนี้ย ไม่ใช่ไม่แข็งนะ เพราะว่าแข็งอยู่นะ ไม่ได้บางนะ ถึงตัวเขาจะดูบางๆ แต่ว่าเขาแบบแข็งมากนะตัวเนี้ย ตัดบอลก็ได้ดี intercept บอลได้ดีมากตัวนี้ ผมแนะนำเลยสำหรับโกเน่นะครับ ราคาเขาอาจจะแรงนิดนึงนะ อ๋อ ราคาลงแล้วเหรอ เหลือ สี่แสนแล้ว แล้วผมซื้อตอนนั้น เจ็ดแสนได้มั้ง น่าจะไม่ผิดเนาะ เออ ตอนนี้เหลือแค่ สี่แสนหกแล้ว แต่ผมว่าเขาควรไปเล่น ซี เอ็ม มากกว่านะ จากแบบความเร็วการเลี้ยงบอลอะไรเงี้ย ควรไปเล่น ซี เอ็ม นี่ผมควรสลับกันนะเนี่ย สองตัวเนี้ย เออ แต่อันนี้มัน stat ก็ลด แต่ไม่เป็นไร เล่นได้อยู่ กลางรับเร็วๆไป เพราะกลาง กลางสองตัวนี้เราช้าไง อ่า ส่วน เซนเตอร์แบ็กคู่ของเรา ใช้เป็นแมตต์ ฮุมเมล กับ มาควินยอนนะครับ ถามว่า <laughs> พี่ปีมันเก่าไปเปล่า วี ที บี อ่ะ ยังเล่นได้เหรอ ผมตอบว่ายังพอเล่นได้เลยค่ะ ไม่เร็วมาก ไม่ช้าเกินไป ถ้าเราแบบจับจังหวะดีๆก็ อ่านเกมก่อนอ่ะก็มันก็มันก็ได้เนาะแต่ว่าถ้าอ่านอ่านเกมไม่ดีเนี่ยก็อาจจะโดนยิงเละ ไม่ใช่ผมไม่ไม่แพ้นะที่ผมเล่นอ่ะมันก็แพ้เละก็มีแบบเจอตัวเร็วจริงๆอ่ะไม่เอาไม่อยู่อ่ะเออ แต่เขาก็ไม่ได้แย่นะราคาจากราคาเนี่ยสองตัวก็เท่าไหร่เกือบสี่แสน แมตต์ฮุมเมลอ่ะเขาช้าอยู่แล้วโดยปกติถึงจะเป็นปีใหม่เขาก็ความเร็วช้าอยู่แล้วแต่เรื่องการอ่านอ่านเกมกับดักบอลอะไรเงี้ยเขาดีนะ เนี่ยเข้าประกบเข้าปะทะอะไรเนี่ยดูดิ ประมาณเนี้ยผมว่าโอเคไม่แย่ มาควินยอสเขาก็ไม่ได้ช้าขนาดนั้นเขาก็เร็วพอประมาณ สำหรับกองหลัง อ่านเกมก็ดีประกบตัวก็ใช้ได้นะครับ สำหรับเซนเตอร์แบ็คคู่นี้ เนาะผมใส่ก็ใส่ประมาณนี้เนาะโค้ชก็ใส่คล้ายๆกันนะครับ โอเคไปแบ็คซ้ายก่อนเลยละกัน แบ็คซ้ายผมใช้เป็น จอห์นอาร์เน่ลิเซ่นะครับผม แบ็คซ้ายจากนอร์เวย์เอาไปเล่น แอล เอ็ม ได้ด้วยนะเนี่ยตัวเนี้ย ตัวร้อยแปดสิบแปดโอ้ขอไปนะครับความส่วนสูงร้อยแปดสิบแปดแต่เขาไปเล่นแบบแบ็คซ้ายเนี่ย แต่ก็เร็วอยู่นะ ไม่แย่นะร้อยสามสิบอ่ะ คือยิงได้ด้วยเอาดิ ร้อยสามห้าเอาดิ เออ ตัวนี้ผมอยากลองเล่นเฉยๆเนาะผมเลยซื้อมาเป็นปีใหม่ เป็น ซี ยู บวกห้านะครับผม ตัวนี้ก็ผมว่าก็กลางๆนะเอามาเล่นได้ ราคาก็อยู่ที่แสนห้า เท่านั้นนะครับ ส่วนแบ็คขวา ผมใช้เป็นอเลสซานโดร ฟอเรนซี ตัวนี้จากฟูทีมิลานเลยไม่ได้ขาย ติดใจติดใจเลยนะ ก็อย่างที่บอกคลิปมิลานนะครับเขาเร็ว แต่พอเล่นจริงมันก็ก็เร็วพอประมาณนะแต่ก็เร็วอยู่เร็วอยู่ เปิดบอลดีด้วยตัวนี้ แนะนำมากตัวนี้นะ ไม่พูดเยอะนะผมเคยพูดไปคลิปก่อนหน้านี้แล้วราคาก็อยู่ที่เกือบห้าแสนแพงไปหน่อยเพราะตัวมันดีอยู่นะตัวเนี้ยอืม ส่วนในประตูนะครับผมก็ใช้เป็น ลุยปาทิซิโอนะครับถ้าผิดขออภัยนะครับผม ก็ในประตูก็ตัวใครก็ได้เนาะตามที่เราชอบเลย โอเคก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับฟูลทีม เอ เอส Roma นะครับผมหมาป่าแห่งกรุงโรม ก็ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็พูดคุยคอมเมนต์กันได้นะครับ ก็ก่อนจะไปรับชมไฮไลท์ ก็ขอบคุณทุกคนครับที่คอย support ผมมาตลอดจนถึงตอนนี้ คนติดตามร้อยกว่าคนแล้ว ผมไม่คิดว่ามันจะเริ่มเยอะขนาดนี้เนาะ ก็ ฝาก ติดตามผมต่อไปในอนาคตนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับเราไปชมไฮไลท์เลยดีกว่าไป let's go